สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรนดอมคำทำนายในหัวข้อ ในตอนนี้เขาคิดอยากจะทำอะไรเพื่อคุณบ้าง เรามาดูไพ่กันนะคะ ในตอนนี้เขาอยากทำอะไรเพื่อคุณบ้าง เขาคนนั้น เขาอยากมอบความรัก ให้กับคุณ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ หรือคุณเป็นรักแรกของเขา คุณคือผู้หญิงที่มีเสน่ห์ คือคนที่มีเสน่ห์สำหรับเขา คุณ คือคนที่สามารถหยุดเขาได้ ไม่ว่าที่ผ่านมาเขาจะเป็นคนใจร้อน หรือว่าเจ้าชู้ หรือว่ามีปัญหาเรื่องอารมณ์เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณสามารถมาหยุดเขาได้นะ คุณสามารถทำให้เขาสงบลงได้ คุณสามารถทำให้เขารู้สึกว่าเวลาเขาอยู่ใกล้คุณแล้วเนี่ย เขารู้สึกว่าเขามีความสุข เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เขาอยากจะได้มาอยู่ใกล้ชิดคุณ เขาอยากจะวางแผนในเรื่องของอนาคตระหว่างเขาและคุณ ให้มีความชัดเจน เขาอยากให้คุณมาอยู่เคียงข้างเขาตลอดชีวิต แล้วตัวคุณเองในตอนนี้นะคะ ตัวคุณเองในตอนนี้ ในอดีตความรักที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขาอาจจะเคยมีปัญหากันมีเรื่องไม่เข้าใจกันมาก่อนนะคะ สุดท้ายแล้วคุณกับเขาจะกลับมาปรับความเข้าใจกันจะกลับมาคืนดีกันนะคะ แล้วนะคะเขาก็คือจะมีการปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นนะเขาจะปรับปรุงตัวเองเพื่อคุณนะ ในตอนนี้สิ่งที่เขาคิดเลยคือเขาอยากจะปรับปรุงตัวเองเพื่อเพื่อคุณนะคะ อยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณ อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณค่ะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะถามว่าแล้วนะคะ หลังจากนี้ไปความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา หลังจากนี้ไปความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา คุณอาจจะเคยยื่นคำขาดอะไรบางอย่างให้กับเขาไปนะคะ ว่าถ้าไม่ปรับปรุงตัวนะ หรือไม่แก้ไขตัวเองคุณก็อาจจะจบความสัมพันธ์กับเขาอย่างจริงจังนะคะ ซึ่งเขาเองเขาก็กลัวที่จะเสียคุณไป เขาเองเขาก็ยอมรับปากกับคุณว่าเขาจะปรับปรุงตัวเอง เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ เขายอมทำทุกอย่างเพื่อคุณ เขายอมเหนื่อยเพื่อคุณนะคะ ตัวคุณเองคุณอาจจะยังไม่ค่อยไว้ไว้ใจเขามากนักเพราะกลัวว่าเขาจะกลับไปเหมือนเดิมนะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจงเชื่อเถอะว่าเขาจะยอมทำทุกอย่างเพื่อคุณจริงๆเพราะว่าเขารักคุณเขาจะละทิ้งทุกอย่างในอดีตของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เขาจะละทิ้งให้หมดเพื่อเดินมาหาคุณนะคะเพื่อมาอยู่เคียงข้างคุณเพื่อได้คุณกลับมาแล้วเขาก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่สำหรับคุณค่ะความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะบทสรุป จะมีความชัดเจนกันเกิดขึ้นนะคะ ถึงแม้จะต้องใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์แต่เขาก็จะสามารถพิสูจน์ให้คุณได้เห็น ว่าเขายอมทำทุกอย่างเพื่อคุณเขายอมเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพื่อคุณรวมทั้งในเรื่องของการสร้างนะคะสร้างสร้างอนาคตสร้างความมั่นคงเขาอยากให้คุณมีความสุขสบายเขาอยากให้คุณมีความสุขเวลาที่ได้อยู่กับเขาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินทองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาพจิตใจเขาจะทำให้คุณรู้สึกได้ว่าเขายอมทำทุกอย่างเพื่อคุณนะคะยอมเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพื่อคุณค่ะเพราะคุณคือคนที่เขาเลือกแล้วนะคะและคุณคือคนที่ทำให้เขารู้สึกว่า คุณคือคนที่มาเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาทำให้เขาเป็นคนที่สมบูรณ์ขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นจากนี้ไปเขาจะยอมทำทุกอย่างเพื่อคุณเขาจะเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณและ คุณกับเขา จะได้ จูงมือกันไป อย่างยาวนานและมั่นคงในความสัมพันธ์นี้ อันนี้ก็คือคำทำนายว่าเขาจะยอมทำอะไรเพื่อคุณนะคะถ้าชอบกดไลค์ใช่กดติดตามให้ด้วยนะคะถ้าตรงกับคำทำนายของใครที่กำลังเจอสถานการณ์ตอนนี้อยู่ถ้าตรงกับเรื่องราวของคุณก็ขอคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะขอบคุณและขอให้เจอความรักที่ดีขอให้เจอความรักที่ลงตัวเจอความรักที่สมหวังนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ